สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Benz Option ครับวันนี้เราพามาชมกับเบนซ์รุ่นเก่าคลาสสิกครับผม W123 หรือ 230E นะครับเป็นรถปี 1987 มาถึงวันนี้ก็รถ 33 ปีนะครับสำหรับราคารถรุ่นนี้ขายรถมือสองก็ประมาณแสนกว่าบาทแต่สภาพอาจจะไม่ได้สวยอย่างที่เห็นอยู่นี้นะครับอันนี้คือเรามีการปรับแต่งใหม่หมดแล้วครับตั้งแต่หน้าจรดหลังเลยทีเดียวครับเรามาเริ่มดูกันเลยครับที่กระจังหน้าก่อนนะครับกระจังหน้าที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นกระจังหน้า6ซี่เป็นกระจังหน้าแต่งนะครับเดิมทีเป็นกระจังหน้าแค่3ซี่เท่านั้นนะครับเรียกว่าเพิ่มเป็น6ซี่นี่ให้ความสวยงามหรูหราดูดียิ่งขึ้นครับถัดมาที่ไฟหน้าครับผมที่เห็นไฟหน้าอยู่นี้ ก็มีการปรับแต่งบ้างนะครับผมจากเดิมซึ่งไฟหน้าที่เราเห็นอยู่ นะครับทั้งไฟสูงไฟต่ำไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะครับผมเปลี่ยนเป็นไฟสีเหลืองให้มันดู สปอร์ตดูดีขึ้นยิ่งขึ้นนะครับผมถัดมานะครับเราเห็นนี่ครับไฟมุมนะครับเป็นไฟสีขาว เดิมทีจะเป็นไฟสีส้ม เรียกว่าเป็นของแต่งที่เขานิยมนำมาปรับแต่งกันนะครับผมและถัดลงมาด้านล่างนี่ครับที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือ ตัวป้ายทะเบียน เป็นป้ายแบบยาวนะครับที่นิยมแต่งกันสำหรับรถประเภทนี้นะครับให้ดูสามารถที่จะกันน้ำได้นะครับเรียกว่าเคลือบไฟเบอร์มาอย่างดีนะครับและจุดเด่นที่สุดก็คือ เจ้าสเกิร์ตด้าน หน้านี้นะครับผมเป็นสเกิร์ตที่เสริมขึ้นมาจาก กันชนหน้านะครับเป็นเรียกว่าเป็นสเกิร์ตของ BBS ซึ่งเพิ่มความหรู ความคลาสสิกและแฝงความดุดันอยู่ในตัวทีเดียวครับผมเรียกว่าเท่ไม่น้อยทีเดียวสำหรับ รถรุ่นนี้นะครับผม ถัดมาเรามาดูด้านข้างของเจ้า W123 นะครับผมจะเห็นว่าตัวสเกิร์ตหน้านี่ครับยาวมาถึงด้านข้างเลยนะครับเห็นชัดเลยครับจะมีการเว้าที่ส่วนกันชนนะครับอันนี้เรียกว่างานละเอียดทีเดียวครับ แล้วถัดมาก็ดูที่ตัวเจ้าล้อแม็กขอบ 17 เป็นแบบซี่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวนอกนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราพลาดไม่ได้เลยก็คือตัวเจ้า ไฟมุมข้างบังโคลนนะครับอันนี้เป็นแบบสีสโมกครับที่เขานิยมกันครับผมและในส่วนด้านข้างนี่ก็จะมีการปรับแต่งสเกิร์ตข้างของ AMG นะครับอันนี้ดูเรียบหรูครับ ดูสวยแบบเรียบหรูเลยทีเดียวนะครับผม ถัดมาที่คิ้วช่องลมนะครับ มีการปรับเปลี่ยนสีจากเดิมเป็นสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีบรอนซ์ เพื่อให้ตัดกับสีตัวรถเป็นสีดำอยู่นะครับ มาที่คิ้ว ด้านข้างนะครับ คิ้วประตูด้านข้างนี้มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ จากเดิมซึ่งก็เก่าแล้วก็มีปรับเปลี่ยนเป็นคิ้วโครเมียมอย่างดีนะครับ เรียกว่าเพิ่มความสวยกับตัวรถได้ดีทีเดียวครับ มาดูด้านหลังของการปรับแต่งเจ้า W123 นะครับ คันนี้เรียกว่ามีการปรับแต่งใหม่เช่นกันครับผม โดยเฉพาะตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับ สเกิร์ตด้านหลังนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็น AMG นะครับผมเรียกว่าเป็นลิ้นยื่นออกมา ให้ความดุดันกับรถ คันนี้ได้ไม่น้อยทีเดียวเลยครับผม และลิ้นตัวนี้จะยาวมาเลยครับจนถึงด้านข้างนะครับผม เห็นแล้วเรียกว่ามีการ เว้าในส่วนของกันชนด้วยนะครับผม ให้รับกับขอบด้านข้างอย่างลงตัวทีเดียวครับผม มาถึงของแต่งอีกชิ้นหนึ่งเรียกว่าไฟท้ายขาวแดง ซึ่งไฟรุ่นนี้เป็นไฟที่เขานิยมแต่งในรุ่น W123 และไฟรุ่นนี้ตอนนี้เรียกว่าหายากทีเดียวนะครับ หากันไม่ค่อยได้ครับแบบไฟรุ่นนี้เลยครับ เรียกว่าเป็นของแต่งที่ ต้องนำมาแต่งกับรถรุ่นนี้ทีเดียวถึงจะเข้ากันดีครับ ขณะเดียวกันก็มีตัวโลโก้ AMG นะครับผมเสริมเข้ามา ให้รู้เป็นการแต่งแบบ AMG ด้วยนะครับผม และด้านท้ายนี่อย่างที่บอกก็มี ตัวป้ายทะเบียน แบบกันน้ำนะครับ เป็นแบบยาวนะครับ เรียกว่าป้องกันน้ำให้ความสวยงามได้อย่างลงตัวทีเดียว และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมปลายท่อไอเสียครับผม ปลายท่อไอเสียตรงนี้เป็นของ AMG ของแท้แน่นอนครับผม เรียกว่าเป็นปลายท่อคู่ที่มาเสริมให้ด้านหลังนี่ มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นเลยครับ เรียกว่าใครเห็นก็ต้องสะดุดตากับ ตัวปลายท่อแบบนี้เลยครับผม ดูภายในของ W123 นะครับ มีการปรับแต่งใหม่ทั้งหมดเลยครับ เริ่มที่พวงมาลัยนะครับผมเห็นพวงมาลัยนี้ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยของเจ้า 190 ปีนะครับ ก็เรียกว่ารูปทรงสวย แต่มีการปรับแต่งให้เป็นแบบ D shape เรียกว่าเป็นสไตล์สปอร์ตที่เขานิยมกันเลยนะครับผม พร้อมกันนั้นก็มีการเรียกว่าทำเป็นลายไม้ด้านบนด้านเดียวนะครับผม และที่สำคัญคือทำเป็นคลิปล่องมือให้จับกระชับมือ ตรงบริเวณคลิปล่องมือนี้จะเป็นแบบหนังแบบมีรูนะครับผม เรียกว่าพวงมาลัยนี้เป็นพวงมาลัยที่มีการปรับแต่งได้อย่างสวยงามทีเดียว ซึ่งสามารถที่จะไปปรับแต่งกับรถญี่ปุ่นก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าสนใจที่จะทำกันนะครับ มาที่ชุดแป้นคันเร่งนะครับ เรียกว่าอันนี้ก็เป็นของแต่ง ที่นิยมนำมาปรับแต่งกันนะครับผม ในชุดแป้นคันเร่งนี้จะมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกัน เป็นของ AMG นะครับ เป็นแบบสแตนเลส มีโลโก้ AMG ปัก ตีตาไว้เลยนะครับ เรียกว่าสวยงามทีเดียว ให้ความสปอร์ตอยู่ในตัวทีเดียว นะครับ ถัดลงมาตรงนี้ก็เป็น เรียกว่าพรมปูพื้น ที่ทำแบบเข้ารูป ให้เข้ากับตัวรถที่ครับ ปักโลโก้ AMG ด้วย เป็นสีแดง ให้ความสวยงามทีเดียวครับผมตรงนี้ ในส่วนของลายไม้ก็มีการ ปรับแต่งใหม่นะครับ เป็นลายไม้ขนาดแท้นะครับผม เรียกว่าตรงคอนโซลหน้าจะมีการปรับแต่งลายไม้หมดเลยนะครับผม ตรงนี้ มาบริเวณที่สวิตช์นี่ก็มีการ ใส่ลายไม้นะครับผม เรามาดูในส่วนของหัวเกียร์นะครับผม ซึ่งหัวเกียร์นี้ก็เป็นหัวเกียร์แต่งนะครับ ที่สำคัญตรงแป้น ที่มีโลโก้ AMG นี้เป็นแบบสแตนเลส โครเมียม เรียกว่าหายากทีเดียวสำหรับแป้นตัวนี้ ในส่วนของภายในนะครับ อย่างที่บอกว่ามีการปรับแต่งใหม่ ในส่วนของเบาะ ก็มีการเปลี่ยน หุ้มหนังใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์แบบเดิมแต่เป็นสีเบจน้ำตาลนะเรียกว่าให้ความคลาสสิกอย่างมากทีเดียว โดยเฉพาะเป็นแบบสี two-tone นะครับผมถ้าเห็นตัว เป็นร่องๆแบบนี้นะครับ จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับผม ทั้งตัวเบาะ ด้านนั่งด้วยนะครับ ให้ความคลาสสิกอย่างลงตัวทีเดียวนะครับ ในส่วนของแผงประตูก็เช่นกันครับผมมีการปรับเปลี่ยนใหม่เป็นสีเบจเพื่อให้เข้ากับสีเบาะเลยนะครับ เรียกว่าตรงบริเวณนี้ก็เป็นแบบหนังรูนะครับผม และที่สำคัญก็ยังมีตัว นี่ครับผม ตรงประตูนี่ตัวล็อกประตูนี่ก็เป็นโครเมียม เป็นแบบสแตนเลสนะครับ ในส่วนของบันไดข้างก็เป็นบันไดข้างแบบมีไฟ มีโลโก้ AMG ให้ความสวยงาม เรียกว่าเป็นการปรับแต่ง ที่มีระดับทีเดียวครับ อันนี้จะมี 4 ชิ้นนะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะครับ ในส่วนของเบาะหลังก็มีการหุ้มใหม่หมดนะครับผม เป็นสีเดียวกับ เบาะหน้าเช่นกันครับผมเรียกว่าเป็นสีเบจสวยงามทีเดียว พร้อมกันนั้นในส่วนของ ตัวพรมนะครับผม ก็เป็นพรมเข้ารูปนะครับผม เป็นของ AMG กริบด้วยขอบแดง เรียกว่า ให้ความสวยงามอย่างลงตัวทีเดียว พร้อมกันนั้นในส่วนของเพดานก็มีการหุ้มใหม่นะครับผมเป็นหนัง สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะการปรับแต่งเจ้า W123 หรือ 230e นี้นะครับ ก็สามารถมาปรับแต่งได้ที่ Benz Option ซึ่งมีประสบการณ์ในการปรับแต่งเบนซ์มากว่า 20 กว่าปีนะครับผมเรียกว่าเป็นมืออาชีพทีเดียว ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่คุณแทนนะครับ 0846594999 นะครับ
Benz Option ที่นี่มีประสบการณ์ในการแต่งเบนซ์มากกว่า 20 ปี มีให้เลือกหลายสไตล์ ทั้ง AMG Brabus Lancer และ Wow ยินดีให้คำปรึกษาโทร 084-659-4999 แต่งวันนี้เสร็จปีหน้าครับท่าน ช้า แต่ชัวร์